สวัสดีค่ะทุกคนคุณอยู่กับอ้อมสวยและที่นี่คือ หาดพลาระยองค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หาดพลาจังหวัดระยองนะคะ คือเวลามาระยองอ่ะ ฉันไม่ได้มาทะเลนานมากเลยอะเธอ <laughs> คือครั้งนี้หลานมาพี่หลานอยากแบบเอ้ยขอมาทะเลนิดนึงก่อนกลับนี่ค่ะ ก็เลยมาที่นี่ใกล้ๆทะเลที่หาดพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะทุกคน
แสงแดดทับผิวฉัน สายลมทะเลกระซิบเบาในทุกวัน เม็ดทรายยังติดใจไม่ลบเลือนไป
ไข่มาทิ้งลอยมาจากไหนคนทุกคนต้องไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองหรือทะเลนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยสกปรกมากดูเธอมีเศษแก้วด้วยอะไรด้วยอ่ะ คือก็เป็นขยะที่มาจากคนมาเที่ยวทิ้งส่วนหนึ่งแล้วฉันก็เชื่อว่ามันก็ลอยมาจากตามทะเลตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าทิ้งขยะเรี่ยราดนะคะ ทิ้งลงถังค่ะเนาะเพื่อโลกที่เราน่าอยู่บ้านของเราเองเนี่ยประเทศไทยเองบ้านของเราเองอะเพราะฉะนั้นรักษาความสะอาดนะคะ อย่าทิ้งขยะกันทุกคน
แต่ต้องกลับเข้ากรุงปล่อยทะเลไว้ข้างหลัง
ลาทุกคนแค่นี้แหละ <laughs> หลานถ่ายรูปก็อยู่ด้านหลังค่ะ ถ่ายรูปคู่กับทะเลแล้วก็เดี๋ยวกลับแล้วค่ะ คงไม่ได้มีใครเล่นน้ำกันนะคะ เพราะมันก็เย็นแล้ว เดี๋ยวกลับถึงกรุงเทพเย็นไปทุกคน ขอเป็นวันที่ดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย อุ้ยเสื้อค่ะ เซ็กซี่ <laughs> คงคอนเซ็ปต์ไปทุกคน บ๊ายบายจากทะเลค่ะ ขอให้มีวันที่ดีค่ะ
เสียงคลื่นยังดังในหูไม่หายสีฟ้าของฟ้ายังตามกลับมาในใจ ฉันบอกตัวเองคิดถึงเพียงแค่ทะเลแต่เงาของใครบางคนก็แอบอยู่